เอาอยู่ยาก
นะต้อง
เพราะว่ามันเป็นพวกกลุ่มของเพลี้ยจักจั่นฝอย
ใช่ครับมันลงชุดแรกเลยผมพ่นไม่ทัน
เออ ใช่เพลี้ยเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นอันนี้นะเป็นเพลี้ยเพลี้ยจักจั่นฝอยแล้วมันกินกินน้ำเลี้ยงเนี่ยดูนี่กินเนี่ยทำให้ใบเนี่ยจุดจุดจุด
จ้ะ จักจั่นนะ ครับ เป็นใบเป็นจุดๆเลยนะครับ
จุดจุดเลย เนี่ยจุดจุดเดี๋ยวไว้มีโอกาส แนะนำให้เฮีย ใช้ใช้ตัว ตัวป้องกัน ก็เรียกว่า ทั้งสองอย่างเลยไอ้พวกนี้นะมันเป็นการนำพาเชื้อโรคด้วยนะ
ครับ
ลงลงต้นด้วยนะ
ลงนะ
ใช่
ใช่เพราะผมว่าต้นเล็กผมว่าเป็นแผลเลยนะ
เออ ใช่มันมันจะพา
เป็นแผลหน้าเน่า
พาเชื้อโรคลงต้นและขณะเดียวกันตัวมันเองเวลากินก็ทำให้เกิดกายภาพกายภาพก็คือเนี่ยใบจุดจุดจุดสังเคราะห์แสงไม่ได้เพราะว่ามันเสียพื้นที่มันเสีย
เสียไป
ทีนี้ถ้าจะทำลายทั้งสองอย่าง ต้อง ต้องป้องกัน แก้ไขเนี่ยมันตามไม่ทันมันต้องป้องกัน
แก้ไขคือมันเป็นแล้วครับ
เป็นแล้วอืมต้องป้องกัน
ต้องป้องกันนะผมว่า
ใช่เดี๋ยวไว้ที่คุยกับเฮีย
ครับผม
ให้ใช้ตัวลาแทมกับเอนเทอร์สองตัวเนี่ยจบเลย
อืมครับดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราไม่ไม่ต้องไปสับกลุ่มยาอะไรปวดหัวของพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว